ครับอ่าชื่อ จุลศักดิ์ศรีโปรดกก็รับราชการนะ ปลดเกษียณแล้ว ขับรถเล่นมา เห็นมันสงบสงบแล้วก็บรรยากาศมันดี ก็เลยพอเห็นแล้วถูกใจก็เอาเลย <laughs> ปลูกบ้าน พักผ่อน <laughs> ยามเกษียณ บรรยากาศดีนะ มีต้นไม้ พอดีมีต้นพยุง ต้นไม้ก็โตพอสมควรแล้ว ไม่ต้องไปเริ่มปลูกใหม่ มาถึงมันก็ร่มรื่นเลย ตอนนี้ก็อยู่คนเดียว บางวันก็ มีเพื่อนฝูงมาเยี่ยมนั่งกินกาแฟ คุยกันสารทุกข์สุขดิบ เรื่องเก่าๆ <laughs> บางที ว่างๆก็ออกไปตีกอล์ฟ ขับรถเล่น เที่ยวตามเขาตามป่า แล้วแต่ ตอนนี้ก็ บ้านเพิ่งสร้างอะเนาะก็เลยต้อง ค่อยๆทำไป อย่างละนิดหน่อย ทำเองบ้าง ที่ยังแต่งไม่สวยนะ ถ้าแต่งสวยนี่ รับรองว่า ไอ้คาเฟ่ตามร้านกาแฟเนี่ย สู้ไม่ได้หรอก <laughs>
Country road, take me home to the place I belong, where we can young, mountain of mine, take me home, country road, country road, take me home to the place I belong, where we can young, mountain of mine, take me home, country road, take me home, country road, take me home, country road.